ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม พบกับแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสาม นะครับ ข้อ สอง นะครับผม นี่เป็นข้อ สอง นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับผม วันแรกนะครับผม ชาวสวนเก็บพริกขี้หนูได้ หกเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมครับผม ซึ่งมากกว่าวันที่สองครับผม มากกว่าอยู่เท่าไหร่หนึ่งเศษสามส่วนสิบกิโลกรัมครับผมแน่นอนครับว่าวันแรก เก็บได้มากกว่าวันที่สองครับผมวันที่สองต้องได้น้อยกว่าครับผม ใช่ไหมครับอ่า ในเวลาสองวันชาวสวนเก็บพริกขี้หนูได้กี่กิโลกรัมนะครับผม ตัวนี้นะครับผมแน่นอนเราต้องรู้วันแรกกับวันที่สอง ใช่ไหมครับผมเพราะเขาถามเวลาสองวันนะครับผม ชาวสวนเก็บพริกขี้หนูได้เป็นกี่กิโลกรัมครับผม เราต้องรู้สองวันใช่ไหมครับผมอ่ามาเริ่มกันเลยครับผม โจทย์ถามก็ แน่นอนครับผม ในเวลาสองวันชาวสวนเก็บพริกขี้หนูได้กี่กิโลกรัม อ่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็วันแรกเก็บพริกขี้หนูได้ หกเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมซึ่งมากกว่าวันที่สอง หนึ่งเศษสามส่วนสิบกิโลกรัมนะครับผม หาคำตอบได้อย่างไร มาดูกันครับผม ก็วันแรกเก็บพริกขี้หนูได้ เขาถามถึงวันที่สองนะครับผม วันที่สอง ชาวสวนเก็บพริกขี้หนูได้กี่กิโลกรัมหาได้ยังไงก็ วันแรกครับผมเก็บพริกขี้หนูได้ หกเศษสี่หกเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมครับผม ซึ่งมากกว่าวันที่สองครับผม อยู่ หนึ่งเศษสาม ส่วนสิบกิโลกรัมนะครับโอ้ กิโลกรัมนะครับ กิโลกรัม วันที่สองเก็บได้ก็เอามาลบกันครับผม ใช่ไหมครับเออ เอามาลบกันก็จะได้วันที่สองครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าวันแรกเก็บได้มากกว่าวันที่สองอยู่เท่านี้ เอามาลบกันนะครับผมก็หกเศษหนึ่งส่วนสี่ ลบ หนึ่งเศษสามส่วนสิบนะครับผม ด้านข้างนี้ผมลบให้นะครับผม ก็ทำตัวส่วนเท่ากับยี่สิบ โดยหกเศษหนึ่งส่วนสี่นี้ ได้ทำเป็นจำนวน เศษเกินนะครับผม ได้ยี่สิบห้าส่วนสี่ ปึ๊บ ก็ไปคูณห้าครับผมคูณข้างบนและข้างล่างครับผม ก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนยี่สิบ ส่วนหนึ่งเศษสามส่วนสิบนี้ ก็ทำให้เป็นเศษเกินได้สิบสามส่วนสิบ ก็ทำตัวส่วนให้เท่ากับยี่สิบใช่ไหมครับผม ทำตัวส่วนให้เท่ากับยี่สิบก็จะได้ ยี่สิบหกส่วนยี่สิบอ่านำมาลบกันได้เท่าไหร่ครับผม เก้าสิบเก้าส่วนยี่สิบครับผม ได้เก้าสิบเก้าส่วนยี่สิบก็ทำให้เป็นจำนวนคะก็จะได้ สี่สิบเก้าส่วนยี่สิบกิโลกรัมครับอันนี้คือวันที่ สองนะครับผมอ่าโอเคเรามาดูต่อมาครับผม ในเวลาสองวันชาวสวนเก็บพริกขี้หนูได้กี่กิโลกรัมหาได้อย่างไร อ่าก็วันแรกครับผมมารวมกับวันที่สองใช่ไหมเพราะเราได้วันที่สองแล้วใช่ไหมครับผม ก็จะได้ครับผม หกเศษหนึ่งส่วนสี่บวกสี่เศษ สิบเก้าส่วนยี่สิบกิโลกรัมนะครับได้คำตอบเท่าไหร่ ก็เอามาบวกกันครับผมตั้งบวกที่ผมทำให้ดูนะครับผม บวกกันครับผมเอาจำนวนนับข้างหน้ามาบวกกันก็จะได้ หกกับสี่บวกกันข้างหลังก็จะได้เป็นตัวเศษบวกกันครับผม เศษหนึ่งส่วนสี่ บวกกับเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบนะครับ หกบวกสี่ก็ได้สิบครับผม บวกกับ ทำตัวส่วนให้เท่ากับ ยี่สิบนะครับผม สี่ สี่ตัวนี้ก็เลยไปคูณห้าครับผมปึ๊บปึ๊บคูณห้านะครับผมปึ๊บปึ๊บอ่าผมจะลบออกนะ อ่าไม่รู้ว่ามาจากไหนเขียนอะไรไปมาไปอีกแล้ว เขียนนะครับผมมันก็เลยได้ห้าส่วน ยี่สิบครับผมคือที่มาของห้าส่วนยี่สิบนะครับเนี่ย เขียนนะครับผม อ่าสิบก็ลงมาเหมือนเดิม ข้างในบวกกันก็ได้ยี่สิบสี่ส่วน ยี่สิบ ยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบ แล้วมันมาเป็น หนึ่งได้ไงรู้ไหมครับผม ก็ทำให้เป็นจำนวนคละครับผม ตัวนี้นะครับผมทำให้เป็นจำนวนคละก็จะได้ ยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบนำอะไรมาหารก่อนครับ นำสี่มาหาร สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ก็จะได้หกส่วนห้า ทำให้เป็นจำนวนค่าก็จะได้ อะไรครับ ห้า หนึ่ง ห้า เศษหนึ่ง หนึ่งเศษ หนึ่งส่วนห้าครับผม อันนี้คือที่มานะครับผม ฝนตกแล้วครับผมอาจจะเสียงดังมาแล้วครับผม อ่า นี่ครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าก็แยกกันครับผม ก็แยกเอาตัวจำนวนนับนี้มาบวกกันกับจำนวนนับครับผมก็กลายเป็นสิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนห้าครับผมจบครับผม โอเคนะครับผม เรามาดูตัวคำตอบครับผมอ่าสรุปคำตอบ ในเวลาสองวัน ในเวลาสองวันชาวสวนเก็บพริกขี้หนูได้เศษสิบเอ็ดส่วน ห้ากิโลกรัมหรือประมาณสิบเอ็ดกิโลกว่าๆนะครับอ่าโอเค เราบอกปุ๊บหาคำตอบได้ยังไง แน่นอนครับผม ชาวสวนเก็บพริกขี้หนู สองวัน ได้เท่าไหร่ครับผม เด สิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนห้า กิโลกรัม วันแรกเก็บได้เท่าไหร่ หกกิโลกรัมกว่าๆครับผมโอเคนะครับ วันที่สองชาวสวนเก็บพริกขี้หนูได้ อ่าเราก็จะรู้วันที่สองไงครับผม ปึ๊บ ก็เอามาลบกันครับผมเพราะเราได้ สองวันก็คือสิบเอ็ดกิโลกรัมกว่าๆลบด้วยวันแรกก็คือหก หกกิโลกรัมกว่าๆครับผมนี่ แล้วบอก แต่เท่ากับลบออกมาแล้วได้สี่เศษ สิบเก้าส่วนยี่สิบกิโลกรัมครับผมอ่าคุ้นคุ้นไหม คุ้นนะครับผมลบออกนะครับปุ๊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 บ แต่ชาวสวนเก็บพริกขี้หนู ได้วันแรกมากกว่าวันที่สอง จะได้ มาดูมาดูกันครับว่าวันแรกได้มากกว่าวันที่สองเท่าไหร่ ก็เอาวันแรกตั้งลบด้วยวันที่สอง ลบออกมาแล้วได้เศษหนึ่งส่วนสาม เศษหนึ่ง โอ้ย ขอโทษครับผม หนึ่งเศษสามส่วนสิบกิโลกรัมนะครับผมซึ่งสอดคล้องกับโจทย์นะครับสอดคล้องกับโจทย์เป๊ะๆนะครับเพราะว่า วันแรก จะมากกว่าวันที่สองอยู่ หนึ่งเศษสามส่วนสิบกิโลกรัมแสดงว่านะครับ แสดงว่า สิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนห้านี่ กิโลกรัมนี่เป็นคำตอบที่ถูกต้มครับผม โอเคนะครับผม เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเพราะมันสอดคล้องกับโจทย์ไปหมดเลยครับผม อ่าเป็นยังไงบ้างครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเลยนะครับผม ยังไม่ได้นอนครับช่วงนี้ <coughs> ฝนก็ตกครับผม หวัดก็เป็นครับช่วงนี้อ่าโอเคครับผมแล้วพบกันข้อสามครับคลิปต่อ